สวัสดีครับวันนี้พาพี่น้องไพ่ เอฟ ซี เนาะ ขับมายางทงยางทาเหมือนเดิมครับผม นี่พี่น้องบอกผมว่าครับพ่อ รังผึ้งพ่อหังมิม นะครับหังใหญ่ประมาณเติบอยู่อยู่ ดอน อยู่โน่น นี่นะครับผม มองเห็นข้างหน้านี่แหละครับเพิ่นว่าอยู่โน่นนี่แหละครับเพิ่นมา เกี่ยวข้าวเนาะเพิ่นมาเกี่ยวข้าว เพิ่นว่าเพิ่นเห็นเพิ่นก็เลยว่าให้ผมมามึงนะครับผม อ่าให้ผมมาดูนะครับ อ่าให้ผมมาดูครับ นี่นะครับผม นะครับจะเหลือหรือไม่เหลือนะครับผม ย้ำนะครับ เพิ่นเจอไว้เพิ่นพอไว้ประมาณจัก สามสี่ห้ามือแล้วล่ะ นะครับผมบ่มีเวลา ก็เลยมามึงนะครับ ถ้าเจอก็คือเจอนะครับถ้าไม่เจอก็คือไม่เจอนะ นะครับเดี๋ยวจะหาว่าผมนี่ตัวพี่น้อง นะครับผมบรรยากาศ นี่นะครับ ในดอนนี่แหละ เพราะว่าเพิ่นพอไว้เจอไว้ ห้างใหญ่เติบอยู่ นะครับเป็น มิมก็เป็นมิมเป็นผึ้งธรรมดานะครับไม่ใช่ไม่ใช่ผึ้งหลวงนะครับผมเออ ครับไม่ใช่ผึ้งหลวงนะครับผมอ่า เพิ่นเจอไว้ นะครับ พาพี่น้องไปเมืองกันแล้วกัน ครับผม ข้างหน้าก็มีแต่หญ้านะครับเป็นแต่มี นะครับสัตว์ประหลาด นะครับ มันระวังเอาครับผม ไปดูด้วยกัน นะครับ ไปเมืองน้ำกันพี่น้อง ไปดูด้วยกันนะครับผม พี่น้องก็ช่วยนะครับ หาช่วยผมด้วยนะ เพราะว่าเพิ่นว่าเพิ่นเจออยู่ใน ดอนในโน่นนี่แหละ นะครับ ย้ำนะครับถ้าไม่เจอก็คือ กับมีคน นะครับเอาไปก่อนแล้ว นะครับ ผมไปเริ่มถามเพิ่นว่าอยู่ ต้นไม้ใดเพิ่นว่าอยู่โน่น นะครับ เพิ่นว่าเจ้าไปหาเห็นโลดดอกพะนะเจ้าตาดีเพิ่นว่า นะครับผม อยู่บ่สูงดอกอยู่ประมาณจัก เพียงข้อนี่แหละพี่น้อง นะครับ หาช่วยกันนะครับผม ว่าอยู่ไม่สูง อยู่ต่ำๆไปนะ นะครับอยู่ไม่สูง เพิ่นว่าอยู่อุ้ม อยู่อุ้มไม้ อยู่ปุ่มๆไปนะพี่น้อง นะครับ ต้องหาช่วยกันนะครับผม หาช่วยกัน ครับ ว่าเพิ่นเจอ ครับ ว่าอยู่บ่สูงดอกเพิ่นว่า นะครับ หาช่วยผมด้วยนะครับอ่ะ พี่น้อง นะครับเจอก็ นะครับ บอกผมด้วยนะ เพิ่นว่าอยู่บ่สูงอยู่โน่น โน่นนี่แหละเพิ่นว่า นะครับ ยุงก็เยอะพอยุงยุงก็หลายพอยุงครับผม ยุงก็หลายพอยุง นะครับ ยุงก็หลายพอยุง นะพี่น้อง ว่าอยู่โน่นครับผมผมไม่ได้ถามว่า ต้นว่าอยู่อุ้มบ่ต่ำโออยู่บ่สูงหรอกพะนะ นะครับอยู่ไม่สูง อยู่ต่ำๆหนึ่งดอกหาง่ายๆเพิ่นว่า นะครับ อยู่ไม่สูงนะครับ เพิ่นว่าหอยอ่อนต้นอยู่ดอกเพิ่นว่า เนี่ยผู้หนึ่งพ่อผู้หนึ่งมาหาเนาะ ครับ คนหนึ่ง เห็นคนหนึ่งมาหา เปรียบเสมือนว่าคนหนึ่ง เป็นคนเจ็บไว้คนหนึ่งเป็นคนมาหา คนเจ็บไว้ก็บอกว่า เห็นง่ายๆเนาะครับแต่ว่าคนมาหาเพิ่นว่าหายาก นะครับยุงก็หลายพอยุงยุงก็เยอะพอยุง นะครับ ใส่นอพี่น้องเลย นะครับผม ยุงก็หลายพอยุง พี่น้อง ครับผม ยุงก็หลาย หมดก็หลายครับผม เป็นวิถีครับวิถีอีสาน นะครับ ยุงก็เยอะพอยุง ยุงก็หลายพอยุงพี่น้อง ครับผมอยู่หม่องไหนเนาะครับผม อยู่กกไหนเนาะวะที่นี่ นะครับ บนอยู่ต้นกลางน้ำบ่พี่น้อง โอ้โห นะครับ ถ้าอยู่กลางน้ำก็คงลงไปไม่ได้นะครับผม บ่เป็นทางนั้นบ่พี่น้อง พูนครับผมอยู่ดำๆนะครับโอ้โห ทำยังไงนี่ นะครับทำยังไงถึงจะเอาได้ล่ะทำแม่นอีหลีพี่น้อง นะครับ กับภาวนาว่าบ่ให้แม่นทางนั้นพี่น้อง เพราะอะไรครับเพราะว่ามันอยู่ในกลางน้ำ อยู่ต้นกฐินนะลงกลางน้ำ นะครับ ก็กลัวจะเอาไม่ได้ กลัวจะลงไปบ่ได้ นะครับ กลัวจะลงไปไม่ได้ โอ้โห พี่น้องเอ้ยครับผมมาที่นี่เกิดปัญหาอย่างนะครับผม ข้ามไปบ่ได้ครับผม เพราะว่ารอบๆด้วย ป่าหญ้าน้ำเป็นคลองรอบสระ นะครับผมคลองรอบสระน้ำลึกประมาณเพียงเอวพี่น้อง อาจจะท่วมหัวก็ได้ นะครับ อาจจะท่วมหัวก็ได้ โอ้พี่น้อง ครับ จะท่วมหัวก็ได้นะครับผม เป็นว่าอยู่บ่สูงเลยแหละพี่น้อง อยู่ไม่สูงไปนะ ถ้าอยู่ไม่สูงผมก็ไม่เห็นนี่แหละ นะครับผม ว่าอยู่ไม่สูง นะครับ ทำไมถึงจะข้ามไปโนนนั่นได้น้อยเนาะพี่น้อง นะครับผม อาจจะยกกอนั่นก็ได้ครับผม แต่ว่าจะข้ามไปยังไง ครับจะข้ามไปยังไง ครับผม ก็เลื่อนถามมาอยู่หม่องใดจุดใดแท้ ทำไมอยู่โน่นนั่นล่ะพะนะ นะครับ ผม ก็รับปากหัวฟ้าวเนาะก็ว่าสิไปเมือง นะครับ แต่ว่ามาแล้ว มาแล้วยังหาไม่เจอนะครับผม ยังหาไม่เจอ ยังหาไม่เห็นนะ ยังหาไม่เห็น อ๋อ พี่น้องครับ ยุงกระไรพอยุง รอว่าอยู่บ่สูงครับ ย้ำนะครับบางที่นะครับบางที่ครับหอยอ่อนตนอยู่ครับหาหาบ่เห็นก็มีนะครับผม ไม่เป็นว่า นะครับมีแล้วครับสิหาเจอง่ายๆนะครับ อ่า มีหรือว่าผึ้งครับเป็นสิ่งที่บังตาเฮาเนาะพี่น้อง บังตาเฮาเพิ่นว่า อยู่ไกลๆก็หาบ่เห็นลังเทือ นะครับ โอ้โห เพิ่นว่าอยู่บ่สูง นะครับยุงโอ้พี่น้องยุงหลายครับผม ยุงเยอะจริงๆนะครับ ยุงเยอะจริงๆ ยุงหลายพี่น้องยุงหลาย พี่น้องครับ น่าจะอยู่อุ้มข้างหน้าเนาะครับ น่าจะอยู่อุ้มข้างหน้าแต่ว่าครับ แต่ว่าข้ามไปไม่ได้ครับผมพี่น้องข้ามไปบ่ได้ เพราะว่าเป็นโน่นสะโน่นสา เพราะว่าเป็นขุดสารอบๆข้ามไปไม่ได้นะครับผม มองไปเลี้ยวไปครับ พบว่าโอเคนะครับผมเหลือโน่นเดียวที่ไม่ได้หา นะครับเหลืออุ้มเดียวที่ไม่ได้หา น่าจะอยู่อุ้มนั้นพี่น้อง น่าเสียดายนะครับเพราะว่า ข้ามไปไม่ได้พี่น้อง ลอยไปบ่ได้น้ำลึกเสียเหลือเกิน มีแต่ผักตบมีแต่หญ้านะครับผม ผมก็ว่ายน้ำบ่ค่อยเก่ง นะครับเป็นนั้นว่าเนาะครับเป็นนั้นว่านะครับ รอให้น้ำลดก่อนผมยังสิข้ามไป นะครับผม คลิปนี้ ย้ำนะครับผมไม่ได้ตั๋วพี่น้อง แต่ว่า เหลืออุ้มเดียวที่พี่น้องบอกว่า นะครับว่าเจอว่าพ้อว่าเห็นนะครับผม แต่ว่า ข้ามไปไม่ได้ครับผม ข้ามไปไม่ได้ นะครับผมเอา ไปรอลุ้นนะครับห้างเอิญกันแล้วกันครับผม ห้างนี้เป็นนั้นว่านะครับข้ามไปไม่ได้เอาไม่ได้ น่าจะอยู่จุดเดียวที่เหลือนะครับผม พอจุดอื่นๆผมก็หาหมดแล้วครับผมหาหมดแล้วนะครับหาหมดแล้ว ไม่เห็นนะครับผม ไม่เห็นไม่เจอนะครับ ต้องขอ ขออภัย เอฟ ซี กันแล้วกันครับผมเนาะขออภัย หลายๆเด้อนะครับผม น่าจะอยู่อุ่มนั่นนั่นแน่นอนเลย น่าเสียดายครับผมเพิ่นว่าห้างไงเติบอยู่ ข้ามไปพี่น้องกับข้ามไปบ่ได้ครับผมนี่ครับ มีแต่แต่ผักตบมีแต่แต่หญ้าน้ำลึกเพราะว่าสิว่าสามเมตรพี่น้อง นะครับผมข้ามไปไม่ได้นะครับอ่ะขอบคุณทุกกำลังใจกันแล้วกันนะครับ ติดตามคลิปอื่น ก็แล้วกันครับผม ขอบคุณมากๆสำหรับการติดตาม สวัสดีครับผม